นี่บรรยากาศชั้นสองนะครับผม ครับให้ดูบรรยากาศใน โกเด้นไมล์ คอมเพล็กซ์ นะครับ ชั้นล่างนะครับตรงนี้นะครับ โอ้โหมีแต่เพลงเลยวันนี้ จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับคลิปผม มีแต่เพลง <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับภัตตาคารเดือนเด่นนะครับผม มีแต่เพลงเลยนะครับผมโอ้ตาย เพราะผู้คนเยอะนะครับข้างใน อันนี้เป็นบริเวณชั้นล่างนะครับผมนี่ร้าน ส่งเงินนะครับ บริการโอนเงินด่วนนะครับผม นี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับผมร้านหมูกระทะนะครับ ร้านข้าวซอยเชียงใหม่ร้านไทยธนวัฒน์ร้านหนองคายครับผม ผู้คนเยอะนะครับข้างล่าง นั่นเลยแต่เสียงเพลงคือคึกครมเลยครับผม อ๋อนี่ก็เป็นบูธขาย ร้านโทรศัพท์นะครับ บริการเติมเงินหรือว่าบริการซิมนะครับอุปกรณ์เสริมอะไรทุกอย่างนะครับ ผู้คนเยอะนะครับวันนี้ นี่บรรยากาศชั้นสองนะครับผม
ครับผม สวัสดีนะครับ นี่คือบริเวณชั้นสองของ โกเด้นไมล์ คอมเพล็กซ์ นะครับผม ผมจำเป็นต้องใช้คำบรรยายนะครับ ใช้เสียงผมบรรยายแทนนะครับ เพราะว่า เสียง มีเสียงเขาเปิดเพลงกันกระทึกครึกโครมนะครับ เพราะว่าพอคลิปผมต้องติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ ผมจำเป็นต้องได้ปิดเสียงนะครับ ผม ต้องใช้เสียงบรรยายแทนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไป เพื่อนไทยซูเปอร์มาร์เก็ตอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับ ก็ให้ชม สินค้าของไทยนะครับ คือห้างสรรพสินค้านะครับซูเปอร์มาร์เก็ตของไทยนะครับ ร้านเพื่อนไทยนะครับ เพื่อนไทยซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในโกลเด้นไมล์คอมเพล็กซ์ชั้นสองนะครับผม ก็มีสินค้าไทยจำหน่ายมากมายนะครับ มีครบครันนะครับทุกอย่างนะครับผม ก็จะเป็นศูนย์รวมการ ศูนย์การค้าไทยนะครับผมของสินค้าไทยทุกอย่างนะครับ ของกินของใช้ทุกอย่างก็มีครบนะครับผม ก็แหล่งศูนย์รวมของคนไทยนะครับโกลเด้นไมล์ใครต้องการอะไรที่ไม่มีอะไรหาอะไรไม่ได้ก็ต้องมาหาที่โกลเด้นไมล์นะครับของไทยเรานะครับ มีครบหมดนะครับผม ทั้ง โต๊ะหมู่บูชาอะไรเป็นประมาณนี้ครับพวงมาลัยนะครับผม ก็ พระนะครับก็มีนะครับ ก็ เครื่องสังฆทานอะไรทุกอย่างก็มีนะครับผมที่จะไปทำบุญไปวัดไปอะไรนะครับผมก็มีครบนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับผมจะจะถ่ายเดินไปเร็วไปหน่อยนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับก็จะโฟกัสตรงจุดไหนที่มีผู้คนก็ ลำบากสักหน่อยนะครับผมก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเราถ่ายไปแล้วไปโดนผู้คนอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เกี่ยวกับ การละเมิด สิทธิส่วนบุคคลก็สำคัญนะครับผมเรา เอามา สู่โซเชียลสู่สาธารณะนะครับผมก็ บางท่านบางคนเขาก็อาจไม่พอใจที่ไปติดรูปภาพเขานะครับผมเราถ่ายไปก็ ก็ให้ดูไปนะครับสินค้านี่มีจำหน่ายนะครับของกินของใช้นะครับผม อันนี้ก็เป็นขนมจีนนะครับผม ก็สี่เหรียญกว่านะครับ อาจจะกิโลนึงนะครับ ก็ประมาณสี่เหรียญกว่าสี่เหรียญเก้าสิบนะครับเกือบห้าเหรียญครับผม พริกผงข้าวคั่วก็มีครบนะครับผม นี่ก็ ข้างล่างก็เป็นปลาทูนะครับผมปลาทูนึ่งนะครับ เป็นน้ำพริกเป็นกะปิอะไรก็มีครบนะครับ นี่เป็นไก่นะครับผม เป็นไก่เป็นเนื้อเป็นหมูนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นมะละกอนะครับจากเมืองไทยเรานะครับมะละกอกระชายนะครับ กระชายก็มีเพียบนะครับนี่เครื่องต้มยำนะครับผมข่านะครับ อันนี้ก็ข่ามะละกอนี่เพกานะครับผมเพกาก็มีขายนะครับผม สินค้าไทยเรามีครบนะครับอยู่ใน โกลเด้นไมล์ นะครับเพื่อนไทยซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม แม้แต่ใบตองก็ยังมีนะครับผมใบตองกล้วยนะครับผม ก็ตรงนี้ก็มีเห็ดเข็มทองมีอะไรนะครับผมหลายๆอย่างนะครับ มีมะเขือเปราะนะครับฟักทองนะครับผม เห็ดหูหนูนะครับเห็ดนางฟ้านี่ทุกอย่างก็มีนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นผักนะครับถั่วนะครับถั่วสีม่วงก็มีนะครับถั่วฝักยาวแต่เป็นถั่วปีนะครับผม ถั่วพูนี่เป็นหน่อไม้นะครับหน่อไม้สดนะครับผมก็ได้หน่อไม้มาแกงหนึ่งหน่อนะครับ ก็มีปลีกล้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นใบยะนางนะครับผมใบยะนางก็มีนะครับผม เป็น อันนี้ก็ ให้ดูนะครับประเภทผักนะครับมีชะอมนะครับเพียบนะครับชะอม นะครับแล้วก็ข้างบนก็ผักชีฝรั่งนะครับ ผักติ้วก็ยังมีเลยนะครับผมนี่ผักติ้วนะครับ ชอบทานนะครับผมผักติ้ว ผักพื้นบ้านนะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นกะเพรานะครับผมนี่ก็ผักกันจองนะครับ มีเพียบนะครับผม สลัดนะครับแล้วก็พวกใบบัวบกอะไรประมาณนี้มีนะครับโหระพานี่ถั่วถั่วพูนะครับ ก็มะระนะครับ นี่นะครับถั่วปีนะครับที่เป็นสีม่วงนี่นะครับผม ถั่วถั่วพุ่มถั่วเครืออะไรประมาณนี้นะครับผมน้ำมะขามป้อมก็ยังมีเลยนะครับผม ข้างบนมะขามป้อมนะครับ ครับถ่ายให้ดูบริเวณนี้สักพักนะครับผม ก็ นี่แหละครับ มีครบนะครับตะไคร้ใบมะกรูดอะไรมีครบนะครับผม ปลาปลาร้านะครับน้ำปลาร้าอะไรทุกอย่างก็มีนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะครับโชคดีทุกท่านนะครับผมบ๊ายบายครับ